ใครที่ชื่นชอบเจ้าหญิงแอเรียลนะคะ เจ็ด ข้อคิดนะคะที่ได้จากการดูการ์ตูน The Little Mermaid อ่านี่ดูชุดก่อนคือแบบ rocket มาเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroomdolls Channel ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มาในธีมอะไรคะทุกคนจ๋านี่ดูชุดก่อนคือแบบ rocket มาเต็มนะคะ แล้วก็น้องฟลาวเดอร์ก็มาด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มีเซบาสเตียนพกมาด้วยนะคะ เกิดจากเมื่อวานค่ะทุกคนก็คือไม่รู้จะทำอะไรนะคะช่วง work from home นะคะ เราก็เลยเปิดการ์ตูนนะคะ The Little Mermaid ดูค่ะ จริงๆแล้วการ์ตูนของดิสนีย์นะคะในแต่ละเรื่องนะคะ เราจะพบว่ามันมีข้อคิดต่างๆนะคะ แฝงอยู่ในแต่ละเรื่องของมันเองเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนยมี เจ็ด ข้อคิดนะคะที่ได้จากการดูการ์ตูน The Little Mermaid มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ข้อแรกเลยเนี่ยความรักของครอบครัวเนี่ยยิ่งใหญ่เสมอค่ะ ตลอดทั้งเรื่องเลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพ่อแม่แอเรียลเนี่ยรักแล้วก็ห่วงลูกสาวมากๆนะคะ ยอมเสียสละแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวของตัวเอง ความรักของพ่อเนี่ยสะท้อนออกมาในรูปของการห้ามไม่ให้แอเรียลออกไปอยู่บนโลกภายนอกที่อันตราย หรือการบอกให้แอเรียลเนี่ยป้องกันภัยตัวเองจากโลกมนุษย์นะคะ ตรงกับโลกแห่งความเป็นจริงเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนคะพ่อแม่ของเราเนี่ยหลายครั้งเขาก็จะห้ามเราไม่ให้เราออกไปเที่ยวเล่น ไม่ให้เราออกไปคบคนที่ไม่ดีนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งที่พ่อแม่ทำนะคะ ก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงนะคะ แล้วก็รักลูกทุกๆคนเลยนะคะ แม้ว่าลูกเนี่ยจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ หรือว่าจะทำผิดพลาดไปมากน้อยขนาดไหนนะคะ พ่อแม่นะคะก็พร้อมที่จะให้อภัยเราเสมอค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือเรื่องของแบบการตัดสินใจที่ดีเนี่ยไม่ควรใช้อารมณ์นะคะ เราควรจะใช้เหตุผลค่ะ เราจะเห็นฉากตอนนึงนะคะแอเรียลเหมือนแบบทะเลาะกับพ่อนะคะ เนื่องจากพ่อไม่ยอมนะคะ ให้ออกไปแบบไปอยู่บนบกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเสียใจมากที่แบบพ่อห้ามเธอไว้นะคะ หลังจากนั้นนะแอเรียลก็แบบได้ไปพบกับแม่เออร์ซูรานั่นเองทุกคน ซึ่งแม่เออเราก็เห็นหน้าแล้วใช่ปะหน้าตาก็ดูแบบไม่น่าไว้วางใจอย่างแรงเลยค่ะ แล้วคราวนี้แม่เออก็แบบใช้คารมคมคายนะคะ โดยการแบบทำข้อตกลงกับแอเรียลนะคะ เจ้าจะต้องแบบลงนามในสัญญาฉบับนี้โดยที่แบบว่ามอบเสียงให้กับเธอแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ในฉากเราจะเห็นว่าแอเรียลก็คือแบบไม่ได้คิดวิเคราะห์อะไรเยอะนะคะ ก็คือแบบเซ็นลงไปเลย เพราะว่าใจคือแบบอยากจะแบบฉันอยากจะเป็นมนุษย์ ฉันอยากจะขึ้นบก ฉันอยากจะเป็นเจ้าชายเอริกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราได้ข้อคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ เราควรที่จะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ เราอาจจะเจอเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่เราคาดไม่ถึงอ่ะตามมานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีมากๆ ซึ่งแบบสามารถเอาไป apply ใช้ได้กับชีวิตประจำวันเลยค่ะ และข้อคิดข้อที่สามนะคะ ก็คือทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอค่ะ ไม่ว่าจะปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ เราต้องเชื่อก่อนว่าทุกปัญหาเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะ และเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่เลวร้ายให้ทุเลาลงไปได้เช่นกันค่ะ มุมมองที่เรามองปัญหาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เราต้องเชื่อก่อนนะคะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราแก้ได้และทางออกก็จะมาเองค่ะ ข้อคิดข้อที่สี่นะคะก็คือเรื่องของทีมงานนะคะจะสำคัญเสมอค่ะ แล้วก็มีส่วนที่ทำให้เป้าหมายเราเนี่ยสำเร็จแน่นอนเลยค่ะ เราจะเห็นว่าในการ์ตูนนะคะแอเรียลอ่ะคือเป็นคนที่แบบอยากเป็นมนุษย์ทุกคน คือเขาก็อยากจะไปอยู่บนฝั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของแอเรียลและเป้าหมายของแอเรียลนั้นนะคะจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดใครคะทุกคน ขาดน้องปลาฟลาวเดอร์นะคะ แล้วก็ขาดเซบาสเตียนนะคะที่คอยช่วยเหลือนะคะแอเรียลเป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้มันก็ตัดภาพมาที่ภาพของการทำงานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนของเรานั่นเองนะคะ การที่เรานะคะจะทำสิ่งหนึ่งได้เนี่ยค่ะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือทีมงานของเรานะคะที่มีส่วนทำให้สิ่งต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ และข้อคิดข้อที่ห้านะคะ สื่อสารที่ดีมีชัยกว่าครึ่งค่ะ ในตอนต้นของเรื่องนะคะ เราจะเห็นว่าเจ้าปูเซบาสเตียนเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยเลยกับความคิดของแอเรียลนะคะ แต่พอมาได้อยู่กับแอเรียลมากขึ้น และก็พยายามทำความเข้าใจเธอมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยได้เห็นความต้องการที่แท้จริงของเธอค่ะ และสุดท้ายก็ใจอ่อนช่วยเธอในที่สุดค่ะ การมีเป้าหมายที่ดี แต่สื่อสารไม่เป็นเป้าหมายนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าได้นะคะ ถ้าหากเราเนี่ยไม่สามารถสื่อสารให้คนทั้งในทีมเนี่ยสามารถเข้าใจและมองเห็นความสำคัญ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ ก็จะทำให้เป้าหมายนั้นไม่สำเร็จได้ค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ การสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย และทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่หกนะคะ เรามีดีกว่าที่ตัวเราคิดค่ะ ในเรื่องเราจะเห็นว่าน้องปลาฟลาวเดอร์นั้นมีบุคลิกขี้กลัว ไม่ค่อยกล้าเผชิญกับสิ่งต่างๆ แต่ด้วยความที่รักแอเรียลและอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมาก ฟลาวเดอร์ก็สามารถที่จะปลดล็อกตัวเอง ให้กลายเป็นคนที่กล้าหาญมากขึ้นได้ในที่สุดค่ะ และข้อคิดข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือการกล้าที่จะออกจาก comfort zone ค่ะ เราจะเห็นว่าเจ้าหญิงแอเรียลนะคะ เขาเป็นคนที่แบบกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็รักการผจญภัยมากๆเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแอเรียลถือเป็นเจ้าหญิงที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการที่มีความกล้านะคะ ที่จะออกจาก comfort zone นะคะ เพราะว่าเธออยู่ในน้ำเธอก็ปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แอเรียลมีคือแอเรียลมีความกล้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะเอาชนะเป้าหมายของตัวเองให้ได้นะคะ ก็อันเนี้ยเป็นแบบอย่างที่ดีเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเจ้าหญิงแอเรียลนะคะ เราต้องหยิบความกล้าหาญและทำให้เป้าหมายของเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ เจ็ด ข้อคิดนะคะที่ได้จากเรื่อง The Little Mermaid ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ หรืออยากให้เนยนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงตัวละครตัวไหนหรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนที่ชื่นชอบ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะก็สามารถกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ ทุกการติดตามข่าวสารนะคะของทาง Bedroom Doll ที่จะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย